ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพระอิมนะครับวันนี้ พระอิมพามาเข้าสวนมะม่วงนะครับ ก็รอบนี้นะครับพระอิม มาตัดหญ้านะครับผมแล้วก็จะมา บอกคุณประโยชน์นะครับในการ ตัดหญ้าในสวนมะม่วงนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมที่สวนมะม่วงของผมก็ ห่อไปหมดแล้วนะครับ ก็ ช่วงเช้าๆนะครับย่างเข้าหน้าหนาวนะครับก็จะมีน้ำหมอกน้ำค้างนะครับ ติดตาม ใบหญ้านะครับผมทำให้มีการสะสมความชื้นนะครับ ก็วิธีนะครับ ที่ป้องกันเชื้อรา น้ำค้างได้อย่างดี ก็คือการมาตัดหญ้านะครับ ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับผมเวลาน้ำหมอกน้ำค้างเขา ที่มาเกาะตาม ยอดหญ้าเขาจะได้ไม่มารบกวน มะม่วงของเรา นะครับอันนี้พอมอิ่มก็ตัดได้ ครึ่งส่วนแล้วครับนะฮะ ค่อยๆตัดไปนะครับผม นะครับก็ ทำความสะอาดสวนก็ ห่างไกลกับ โรคและก็แมลงนะครับที่จะมารบกวนมะม่วงของเรานะครับเพราะว่าปีนี้นะครับผมมะม่วง เป็นราคานะครับราคาดีทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้พอมอิมก็ทยอยตัด นะครับ ก็แปลงนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ก็ห่อไว้ หมื่นสี่กว่าๆนะครับ ก็ หลังคาดว่านะครับหลังปีใหม่นะครับก่อนตรุษจีนคงได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะฮะ มะม่วงก็ อา อายุนะครับได้ ความแก่ก็น่าจะได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับผม ก็ ประโยชน์นะฮะสำคัญเลยนะครับอีกอย่างก็ จะได้ สะอาดหูสะอาดตานะครับเพื่อนๆในการตัดหญ้านะครับผมสวนก็สวยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาเข้ามาชมก็โอเคนะครับการจัดการสวนนะครับอีก สำคัญนะครับของ สวนของเราก็หมั่นคอยดูแลนะครับผม ตัดหญ้านะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ กิจกรรมของสวนของเราวันนี้ ครับมาตัดหญ้านะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่คอยติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องพรหมอิมมาตลอดนะครับยังไงก็ ถ้ามีกิจกรรมดีๆยังไงเดี๋ยวพรหมอิมก็จะ นำ ทำวิดีโอนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้พรหมอิมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ